สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่บขสสุรินทร์นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ เริ่มมีประชาชนหลั่งไหลเดินทางกลับจาก ต่างจังหวัดนะครับผมก็ เริ่มทยอยกลับมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขสสุรินทร์เช้านะครับรอบเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมก็มาอัปเดตบรรยากาศนะครับผม ก็นี่บรรยากาศเลยนะครับผมก็เริ่มหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับเช้านี้นะครับผมก็แน่นอนนะครับก็จะมีรถ เข้ามาส่งผู้โดยสารอยู่เรื่อยๆนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม อ่ะนี่ครับบรรยากาศที่บขสสุรินทร์นะครับผม นี่ก็พาเดินชมบรรยากาศก่อนนะครับผม อ่ารถก็อาจจะ เยอะนะครับช่วงเวลานี้นะครับผม อ่ะนะครับ ก็มีรถตุ๊กๆวินมอเตอร์ไซค์นะครับคอยให้บริการนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถ สายสองเจ็ดสี่นะครับผมสายสองเจ็ดสี่ นะครับก็เป็น บรรยากาศรถโดยสารนะครับผม อันนี้ก็เป็น ช่องจำหน่ายตั๋วแต่ละบริษัทนะครับผมนะก็เริ่มมี รถทัวร์รถเสริมประจำสามศูนย์นะครับผมเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็ คึกคักมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นรถ ที่จัดเสริมนะครับผมก็เข้ามาส่งผู้โดยสารที่บขสสุรินทร์ นะครับก็รถอาจจะเลทเสียเวลา นะครับช่วงนี้นี่ก็เป็นสมบัติทัวร์ ประชาชนก็เริ่มหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับผมก็มาอัปเดตบรรยากาศให้ชมกันนะครับผม อ่าก็ชมบรรยากาศที่บขสสุรินทร์นะครับผม อ่าบรรยากาศ เช้านี้นะครับผม ก็เริ่มหลั่งไหลกันเรื่อยๆนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับ ต้องมีการวางแผนให้ดีๆนะครับผมในส่วนตรงนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศรถ เช้าๆนะครับผมยามเช้าที่บขสสุรินทร์นะครับผมก็มีหลายบริษัทนะครับก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม นะครับเป็นรถเสริมสามศูนย์นะครับก็เข้ามา จัดเสริมที่บขสสุรินทร์นะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับผมก็ต้องมีการวางแผนให้ดีๆนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผม เป็นรถเสริมนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับรถจะเยอะคึกคักเป็นพิเศษนะครับผม มีบรรยากาศที่ บขส.สุรินทร์นะครับผม นี่ก็สมบัติทัวร์ ก็เริ่มกลับกันแล้วนะครับผมช่วงนี้นะครับผม บรรยากาศรถโดยสารนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะ เรื่อยๆนะครับผม นะบรรยากาศที่ บขส.สุรินทร์นะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับผมก็ต้องมีการวางแผนการเดินทางด้วยนะครับผม อ่า ตั๋วรถโดยสารนะครับผมตั๋วรถโดยสารช่วงนี้ก็เต็มนะครับผมแต่ก็จะมีรถเสริมนะครับคอยให้บริการในส่วนตรงนี้นะครับผม ร้อย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผมช่วงนี้นะครับผมรถร้อยเอ็ดก็จอดให้บริการอยู่นะครับผม ก็ บรรยากาศ ที่บขส.สุรินทร์ อ่าก็ รอรถกันอยู่นะครับผมก็รอญาตินะครับมา รับกันอยู่นะครับช่วงเวลานี้นะครับผม จะถือว่า อ่าคึกคักมากเลยนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ก็ที่บขส.สุรินทร์นะครับสามารถ ต่อรถได้หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามนะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับผมจังหวัดนะครับผมก็สามารถ ต่อรถโดยสารได้นะครับผมในส่วนตรงนี้ สมบัติทัวร์ นะครับผม บรรยากาศผู้โดยสารเดินทางนะครับผมคึกคักมากๆเลยนะครับช่วงเวลานี้นะครับผม บรรยากาศที่ บขส.สุรินทร์นะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับช่วงเวลานี้ก็ต้องมีการเผื่อเวลาด้วยนะครับผม อ่าส่วนใคร ที่เดินทางแล้วนะครับผมกลับมาก็รอญาตินะครับก็สามารถต่อรถได้นะครับผมที่บขส.สุรินทร์นะครับก็ย้ำนะครับก็ มีรถหลาย จังหวัดหลายพื้นที่นะครับอาจจะเป็นร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สารคามขอนแก่นนะครับศรีสะเกษนะครับผมสามารถต่อรถได้ที่บขส.สุรินทร์ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับย้ำนะครับผมต้องมีการวางแผนแล้วก็เผื่อเวลาด้วยนะครับผม กับบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์ ชมบรรยากาศนะครับ ก็ ทยอยกลับกันแล้วนะครับผม กลับบ้านกันนะครับผม นี่ก็เป็นรถ ส่วนบุคคลนะครับก็มารอรับนะครับญาตินะครับ ผู้ที่เดินทางนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางโดยปลอดภัยนะครับผมในการเดินทางนะครับผม บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ถือว่าคึกคักมากๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับผม บรรยากาศ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็รถ สายห้าหกสามสีมงคลทัวร์นะครับผมวันนี้ก็จะไปเส้น บุรีรัมย์ราชสีมานะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ราชสีมา ใครที่ไม่มีตั๋วนะครับลงจากรถนะครับก็สามารถสำรองตั๋วได้สอบถามได้แต่ละบริษัท ก็อาจจะมีการ จัดเสริมเที่ยวเวลารถ นะครับผม แต่เที่ยววินปกติก็คาดว่าน่าจะเต็มกันหมดแล้วนะครับช่วงนี้ คนเดินทางจะเริ่มกลับกันวันนี้นะครับผมส่วนมากนะครับ นครชัยแอร์นะครับสายสามหนึ่งสุรินทร์กรุงเทพนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศการรอรถนะครับ บรรยากาศการเดินทางนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผม พาเดินชมบรรยากาศ
ไม่ถ่ายครับ
นะครับผมก็คึกคักมากๆเลยนะครับผม บรรยากาศ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผมก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม
เวลามันผลตอบแทนเราเยอะ